สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนแม่นาในช่วงเวลาเกือบจะ6โมงเย็นแล้วเพื่อนครับวันนี้ครับมีของดีมาฝากอีกหนึ่งคันครับนี่คือเจ้า Toyota Camry 2.0 นะครับ มาด้วยตัว ขุมพลังนะครับ167 แรงม้านี่เป็นเครื่องยนต์ 2.0 เบนซินนะเพื่อนนะ ปี 18 ครับคันนี้ไม่อยู่ประมาณ เลขอยู่ประมาณ120,000นะเดี๋ยวไปดูภายในกันอีกทีหนึ่งอันนี้ให้ดูภายนอกกันเพื่อนนะจุดนี่คือทะเบียน7กส908นะ นานๆมาทีมี2คันนะเพื่อนนะมีเลขไมล์คันนี้ผมเลือกคันนี้มาเพราะว่าคันนี้สวยที่สุดเนาะตอนนี้ ก็ราคาน่าจะ899นะเพื่อนนะก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะ อันนี้คือไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับในส่วนของไฟหน้าก็เป็น ตัว Bi-Xenon Projector นะครับก็มาพร้อมกับไฟ หรี่ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ Daytime Running Light ตัว นี้นะครับ ด้านไฟนั่งหน้านี้นะครับผม ก็ในส่วนของภายนอกคันนี้ เท่าที่ผมดูเนี่ยด้วยสายตาที่ผ่านกล้องมือถือเพื่อน คันนี้แทบไม่ต้องเก็บงานเลยนะ สวยมากนะครับ เดี๋ยวมาดูยางกัน อันนี้เป็นตัวส่วนของ ปียางนะครับจะเป็นปี 22นั่นเพื่อนนะ นี่ปี 22 นะครับ จับคู่มาขนาดยางคือ205 65 R16 นะครับผมเป็นยาง Bridgestone นะครับยางประหยัดน้ำมันและวิ่งในทางเรียบดีมากนะครับเนี่ยฮะในส่วนของ ตัวด้านนอกนะครับด้านหลัง สวยครับคันนี้ กริปเลย อันนี้พอรถมาถึงก็ ให้น้องที่ออฟฟิศล้างนะครับก็ เอามา รีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นมีกันชนหน้ามีครูดด้านล่างนะเพื่อนนะ แล้วก็บันไดนะฮะบันไดเก็บงานนิดหน่อยไม่เยอะครับ ปี 18 ไม่120,000กำลังสวยครับเพื่อนๆครับนะเดี๋ยวผมไปดูด้านในกัน สวย สวยเลย
น้อย 2-3 ฟุต ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีเมฆมากและมีโอกาสเกิดฝนกับฝนฟ้าคะนอง 10%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งกับมีลมกระโชกแรงและมีฟ้าหลัว
ภายในยังไม่ได้เก็บ รายละเอียดนะครับก็คือยังไม่ได้ทำความสะอาดนี่คือมาจากองค์กรก็มาแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับ
ทะเลมีคลื่นปานกลาง 5-6 ฟุต
ตะเข็บสีน้ำตาลออกส้มนะฮะสวยมากนะ
และทั้งหมดเป็นข่าวจากทีมข่าวกองทัพเรือในช่วงนี้ กองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ
เบาะ ฝั่งคนขับก็เป็นตัวไฟฟ้านะเพื่อนนะ
แล้วกลับมาติดตามรับฟังข่าวช่วงต่อไปอีกครั้งในต้นชั่วโมงหน้าครับ
ส่วน ตัว พวงมาลัยเป็น multifunction นะอันนี้เห็นไหมฮะ multifunction ก็คือควบคุมเสียงพวงมาลัยได้ cruise control อยู่ตรง ปุ่มพวงมาลัยสามารถใช้งานได้ง่ายครับนะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 125,762 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะเพื่อนนะ นี่ผมเปิดไฟทุกระบบเลยให้เพื่อนได้เห็นกันจอเป็น touch screen นะครับขนาดน่าจะ 5 นิ้วนะเพื่อนนะ เบรกมือไฟฟ้านะครับมีออโต้โฮตัวนี้ครับเพื่อน กดนะครับ เวลาเรา อยู่ติดไฟแดงเราไม่ต้องไปขึ้นเบรกมือหรือว่าไม่ต้องไปเหยียบเบรกนะครับปล่อยเขาเลยเขาจะ เบรกอัตโนมัติมาให้นะครับผมของคันเกียร์สวยมากทรงสปอร์ตสีดำนะครับ กุญแจได้มา 2 ดอกเป็น keyless ครับแบบนี้เลยสวยๆลูกยังอยู่ในซองอยู่เลยครับผู้เช่ารายเดิมรักษาดีครับคันนี้ บอกเลยรักษาดี สวยงาม กระจกมองลงหลังนะครับ กระจกมองหลังนะครับเป็นไฟฟ้านะครับเป็นตัวไฟฟ้านะอันนี้ปรับแสงอัตโนมัติเพื่อนๆนะ ปีนะฮะปี 18 เครื่องยนต์ 2.0 167 แรงม้าลำดับที่ 1 นะ ว้าวสวยครับคันนี้ ดูด้านหลังพาไปดู ฟังก์ชันอย่างอื่นใช้ครบนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า มี RCTA นะครับมีส่วนของวัดลมยาง TCS ก็มีนะครับ เนี่ยภายในสวยงามมากเพื่อนๆ นะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ มีม่านหลังไฟฟ้าสวิตช์ก็อยู่ตรงคันเกียร์นะเพื่อนนะ ใกล้ๆกัน ว้าวสวยครับ นี่ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะเพื่อน เงียบมาก เดี๋ยวพาดูส่วนของ ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่อง มาดูกันว่าภายในเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูกันเลย โช้คอัพใช้งานได้ปกตินะเพื่อนนะ โช้คอัพใช้งานได้ปกติ เบ้าหัวโช้คน็อตไม่ขยับนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ แอร์เย็นเพลงเพราะไม่ต้องห่วงเลยรถที่นี่ นี่ นะครับเพื่อนๆให้ดูเลยเสียงเครื่องเงียบมากนิ่ง ว้าว น่าใช้ครับเพื่อน เหมือนเดิมนะซื้อสดก็ไม่มีแวตสักบาทนะครับส่วนซื้อไฟแนนซ์ก็ จัดได้นะครับเพื่อนจัดได้เต็มนะ ส่วนเพื่อนคนไหน อยากซื้อเป็นลักษณะของ การเช่าซื้อก็คือผ่านไฟแนนซ์ก็ยินดีนะครับ ในส่วนของซื้อสดก็มีในส่วนของ ค่าโอนกรรมสิทธิ์ 2,700 บาทเท่านั้นเองนะครับ ยางอะไรยังอยู่นั้นเพื่อน ยางอะไรอยู่นะครับรอยอาร์คทุกอย่างท้ายเดิมหมดเลย โดยรวมคันนี้น่าใช้มากๆนะครับในส่วนของรถ เจ้า VIP Toyota Camry 2.0 เบนซิน 167 แรงม้าถือว่าเป็นรถที่ น่าซื้ออีกคันหนึ่งใครสนใจเหมือนเดิมครับโทรมา 0830105050 หนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนารอรับสายอยู่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ